ตอนนี้นะฮะ มีตายไปแล้วนะครับ1คน 2แล้วครับ และแล้วนะฮะสีแดงครับนำไปก่อนนะ ดูอลังการมากครับ โอ้โหฮะ ล่วงครับล่วงสอง และแล้วนะสีแดงนะนำไป 2-0 นะ2-0เกม ฝ่ายน้ำเงินนะฮะต้องพยายามนะครับ ต้องพยายามตีตื้นมาให้ได้นะครับ เริ่มแล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่าฝ่ายแดงโหดจริงๆฮะฝั่งขวามือนะครับคือฝ่ายสีแดงนะครับตัวละครยังไม่ตายทั้งตัวนะฮะผลการแข่งขันครับผมสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับได้แชมป์ครับผม ชนะด้วยสกอร์นะ 3-0 ทีมครับเป็นเกมที่เร็วมากเลยนะครับ
วันนี้ก็คือทีมรองชนะเลิศครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ของรางวัล item ในเกมนะครับก็ยังมีเหรียญรางวัลนะครับ วันนี้คือไทยแชมเปี้ยนชิพนะ The Three Musketeers ยินดีด้วยครับ